แม่หวัดดีตอนเช้าครับหวัดดีพี่น้องกัน แม่บนมาจากหนองบัวขาวเนาะ
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วแม่เป็นในห้อยมา นี่ตั้งแต่เป็นสาวสำน้อยพุ่นเลย
<laughs> บ่แม่นค่ะ
<laughs> ตั้งแต่แต่งงานกับพ่อพ้นมานี่แหละวะเตี้ยพ่อพงมาเลยวะเตี้ย มื้อนี้วันที่ไหนคุณแม่มื้อไหน
ที่แต่ไปพก
<laughs> เอาหาตัวซอยแล้ว
จำไม่ได้ไหม
วันที่5เด้อแม่มื้อน่ะ
ค่ะ
5 มีนา 2567แล้ว
ค่ะ
ที่มื้อนี้พาพี่น้องมาที่ตลาดนัดบ้านไหนครับมื้อน่ะ
บ้านน้าฝ่ายค่ะ
บ้านนาฝาย
ค่ะ
ตำบลนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิของเสี่ยสุภาพด้วยครับเด้อ
ค่ะ
นะครับ แม่ บนพ่อพงมาจากหนองบัวขาวนะ
ค่ะ
ครับแล้วที่มาน้ำกันตลอดนะครับ
ค่ะ
คุณแม่มาเบิ่งลายตัวนี้ เดี๋ยวผมหามุมก่อน ลายตัวนี้เป็นสาวนั่นบ่ครับเนี่ย
เป็นสาวค่ะ
สาวได้เท่าใดอายุเขาครับ
ผมมีทับแล้ว
คอมที่ทับแล้วค่ะ
2 ปีกว่าแล้วหรือ
โอ
คุณหมอ้
2 ปีน้อยๆล่ะ
เนื้อหนังโอเคอยู่แล้วที่ออกโทนเหลือง
ค่ะ ค่ะ
เหลืองๆนะครับ
เรื่อง
ลูกผสมประมาณ
ความสูงที่ร้อยเท่าไหร่นะ140พุ่นได้บ่ครับฮอดบ่
140ซอย ประมาณ140
แม่บนอยากได้เท่าไหร่ครับอ่ะ
22,000ค่ะ
22,000 22,000ราคาเปิดนะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วพา
ต่อรองได้
ร้องได้อยู่
ตามเกณฑ์กติกาคือ100 กิโลถอยนะแม่เนาะไปส่งอ่ะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมไปที่เบิ่งภาพรวมมาคุณแม่เบอร์โทรศัพท์ที่น่ะ
ศูนย์
063
เอาบ่บอกเราเด้อพ่อบ่ต้องบอกเราเด้อ
063
จำไม่ได้
เอา063
ไม่63
จำไม่ได้
<laughs> มาพ่อพงมาบอกเราเบอร์เรา
063
063
589
589
8236
8236ใส่ไปยืนคู่กันทุกคนแม่กับคุณพ่อมายืนคู่กันด้วย นี่เด้อน่ะพ่อพงเป็นได้ความมาจากปีแล้วครับ
โอ้ตั้งแต่พ.ศ. 30กว่าครับ
เราพาแม่บนมาเป็นมาน้ำกันจากปีแล้ว
ไปน้ำกันตลอดไปน้ำกันตลอดครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นเล่นบ่ครับ
ค่ะ
จน
แต่ก่อนซื้อเป็นเทียละ6 รอบ
สมัยหัวขายดีอะ
ค่ะ
ครับหัวขายดี
ก็พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะครับเนาะส่งลูกหลานเรียน
แลนซื้อทุกตลาด ตะเวนซื้อทุกตลาด
ตอนนี้เขาอายุหลายเขาก็เลย
เดี๋ยวนี้เขาไปว่าได้หรอก
ค่ะ
ตามกำลัง
ตาเขาบ่ดี
ก็เลยถอยล่ะคุณหมอ
อยู่น้ำรอบ้านน้องนี่ละ
ครับ มื้อนี้ก็ให้คุณแม่ มันหมานนะแม่เด้อพ่อพงกัน
ค่ะ
อีกจักรอบนี้พ่อเบอร์
063
ครับ
589 8236
พ่อพงแม่บนนะครับหนองบัวขาวอยู่คอกมีบ่ตอนไหนพ่อ
ครับ นี่บักตดตัวนึง
อ๋อครับ
ตัวเจ้าเห็นละ
โอ้เราบ่ได้ผูกเสียกไว้มันก็เลยยางน้ำกล้อง
เปลี่ยนอยู่
มันหูดีอยู่ค่ะ
นิสัยดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะเลี้ยงได้
นี่ใจดี
อ่ะ22แล้วครับนะเดี๋ยวค่อยโทรหาแม่ บนแล้ว
อันนี้รอบ้านเรานี่ก็ส่งได้
ครับ แต่เบิ่งพ่อลองไล่กับถอยหลังเนี่ยมันเพิ่นมาหยอกมัน ใกล้กล้องเพิ่นไหมครับ
โอ้เจ้าของที่อยากเสาขายแล้วรีบเดิน
ขอท่าเราอยู่ครับ
แข้งขาเนี่ยให้ดีพอดอก
รีบๆรับประกันบ่เด้อพ่อเนาะ
หัวน้ำแดงครับขาทุกขาทอนรับประกันมัดมันลงมันลูก
เสียได้อยู่หรอกครับค่อยโทรต่อรองเราเด้อครับเด้อนะ
ครับ อันนี้รอบ้านเรานี่ก็ส่งไอ้ทีละ
ครับ
อันไก่นี่ก็ขอค่าน้ำมันกัน
เอาได้ยินข่าวคือว่าต่อไปเขาจะว่าอุดหนุนดีเซลได้หรอพ่อน้ำมันที่ว่าขึ้นราคาเลย
จังวะ
กองทุนน้ำมันขาดทุนหลายแสนล้านนะครับ เขาที่เซาอุดหนุนดีเซลได้นะ
ก็ขาดแล้วเนาะ จังไรก็ขาด
จะได้บอกเขาที่มี
จังหวะควาย
ความสามารถแล่น้ำหนักได้ที่ไหนพ่อ
จังหวะควายก็ยัง นั่นอยู่เนี่ย
ครับ
ขายไม่ได้อยู่เนี่ย
คันน้ำมันแพงก็ที่บ่ปวดหัวขึ้นที่พวกเขาอ่ะ
เต็มที่กันแล้ว
ข่าวเมื่อวานเนี่ยครับว่าที่เซาอุดหนุน กองทุนน้ำมันดีเซลว่าซั่น
เขาอุดหนุนเขาก็ขึ้นราคาแล้ว
ครับ
พวก
พวกเขามาถักเมื่อยแล้วเหรอที่ไหน
เขานี่แหละมันที่ตาย
ครับเอาสู้กันไปเถอะครับพ่อเนาะ
แต่ปานนี้ก็ย่ำแย่อยู่นี่
เป็นงัวเลี้ยงบ่นะครับห้อยนั้น
ครับหัวเลี้ยงครับ
เพื่อพี่น้องอยากได้โทนออกสีเข้มๆนะครับนะ อันนี้เป็นสายใดครับ
สายกัดครับ ออกกัดกัด
กัด พันดูจากตัวแล้วนะครับ
ลูกสามขาทองครับ
ผสมผู้ใดไว้ให้เราอ่ะ
ผสมอเมริกัน779ครับ
โอ้ของนอกพร้อม
ครับ
ดำดีเลยครับนะ ห้อยนั้นยังได้เท่าไหร่ครับ
ห้องไว้30,000ครับ
30,000
ครับ
ล้มทรงนะครับเนาะ
ครับราคาร่องครับ
ล้มทรง ราคาห้องต่อรองนะครับเด้อเดี๋ยวค่อย
ต่อรองเลยครับ
ที่ได้ขอเบอร์เราดอกครับเราออกมาส่งโตมื้อนะส่งสาว
ครับ8 เดือน8 เดือน 10 มื้อแล้วครับ
ห้องน่ะเอาใกล้แล้วท่านน่ะเนาะ
ครับ วันที่2 เมษา
พี่น้องใกล้ได้กินน้องแล้ว
ครับ
เดี๋ยวค่อยได้เบิ่งรายละเอียดมาเบิ่งอีกตัวนึงทั้งรถนี่ครับมา
ครับตัวนี้ลูกเขาละ
เอานี่ลูกแล้วติน่ะ
ครับ
แต่ว่าเอาอย่างผสมมันผสม
ครับ
นี่ได้ครับได้จากเดือนแล้วลาจังนะ
ตัวนี้ได้ขวบแล้วครับเนี่ย
โอ้เนี่ยหนังดีเด้อเนาะ เนื้อหนังดีเป็นลูกครึ่งเท่าไหร่ครับเนี่ยเปิดไว้
เปิดไว้22ครับ
22ราคาเปิดได้ครับได้จะค่อยนั่นเอาต่อรองเรามาห้อยนั้นเบอร์โทรศัพท์ครับ
098 139 8761ครับ
ห้อยนั้นจากหนองบัวแดงเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องไปโทรหาเราได้ครับเด้อตั้งนิติคนรับประกัน
ครับผมรับประกันครับ
อีหลานี่เครื่องดำอยู่ครับเนี่ย พุ่มหางเราก็ดีแล้วนี่ไหม พุ่มหางดี ได้สีผิวไปทั้งพ่อด้วยครับเนี่ย เอกสารมีครบนะ ครับ แล้วว่า มีใบมีหลอดด้วยครับนะ พุ่มหางก็ดีนะครับ แล้วผสมพ่อนอกไว้ด้วยครับเอกสารมีอยู่
นะครับใบหลอด
อ๋อ โออเมริกา779คนนั้นนะครับนะ
ครับ
ห้อยนั้นบนนู้นเราที่คลอดเมื่อไหร่ครับ
อันนี้เพิ่นเพียไว้อาทิตย์หนึ่งเลยเปลี่ยนวันที่2 เมษายนครับ
ได้พี่น้องได้ไปก็ได้พัสดุชิกเพิ่มได้ครับเนี่ย
ครับนี่กำหนดครบกับ25 มีนานี่แหละครับ กำหนดครบ9 เดือน
เดือนนี้เนาะพูดถึงเนาะอันนี้บวกคนบวกไว้เลยครับเด้น
ครับผม ครับเพิ่นเพียไปอาทิตย์หนึ่ง
พี่น้องไปโทรหาเราได้ครับห้อยนั้นมันหมานได้ครับเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ อันนี้งัวเลี้ยงน้อยเนาะ
ครับ
สาวซ้ำน้อยสาวตัวนี้
ใกล้แล้วครับใกล้เมษาแล้ว
ปีจากเดือนแล้วครับเนี่ย
หัว โอ้ย ปี6ปี7นี่บ่ครับ
เราสนเขาแล้วเนาะ
ครับ
สนเขาเราเป็นบ้านๆหรือจังไหนครับนั่นมันบ่
เป็นบ้านๆครับผม
บ้านๆ ที่ออกโทนเหลืองๆออกมาทางแดงนะครับเหลืองแดงๆสัดส่วนนี่โอเคอยู่ครับเนี่ยความสูงก็ผ่านอยู่ความสูง135บวกพุ่นละเนาะห้อยเนาะ
ครับ ครับ
เป็นงัวสาว แข้งขาแล้วดีครับ เนื้อหนังก็โออยู่ เท่าไหร่ครับห้อย
เปิดไป
ออฟ
8,500ครับ
ราคาเปิดนะครับเด้อ
ครับผม
พี่น้อง
18,500 บาท
ที่ได้ขอเบอร์พี่น้องค่อยโทรมาต่อรองเราครับ
ครับ
ราคานี่ก็ล้มทรงตามเกณฑ์กติกาเนาะห้อยเนาะ
ครับ
100 กิโลถอยครับ ขอทายอยู่มาเบิ่งหางกันห้อยมา
ครับว่าไงไว้
เครื่องดำนะครับลาเนี่ย
ครับผม
เครื่องขอทายอยู่ งัวกระล้างราคาพอฟังนะครับเด้อพี่น้องอย่าได้ไปเลี้ยงหางัวลักษณะที่ละงัวสาว18กับอีก500นะห้อยเนาะ
ครับผม
มาให้ออฟเบอร์ครับผม
064ครับ
ครับ
1948112ครับผม
ห้อยออฟจากหนองหญ้าลังกานะครับ
ครับผม
พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงค่อยโทรหาเราได้ครับเด้อนี่งัวสาว แต่มีติคนที่บ่มีดอกน้อยเนาะ
บอครับรับประกันตีหนึ่งตีก้อนครับ
ครับ ตามว่าสีแดงดีว่าก็พ่อพันธุ์ของเราอยู่ด้วยครับนะ หากบ่ได้เฮ็ดเขานะครับ บ่ได้เฮ็ดเขา อ่ะค่อยโทรหาให้อ้อมันหมานครับผม
ครับ
ดีพาพี่น้องมาเบิ่งงัวเลี้ยง ของพ่อเล่เรามาจากบ้านข่าวเลยครับได้สาวน้อยมาหนึ่งตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
สาวตัวนี้อายุเราเท่าไหร่เนาะนะคุณพ่อ
ประมาณ ปีน้อยๆแหละครับ
พี่ลานะลูกบ้านๆนะพ่อเนาะ
ครับ
ความสูงก็ที่130พอได้อยู่
ได้อยู่130
พ่อเล่ถามเอาเนี่ยว่าพี่น้องอยากได้ไปเป็นหมู่ในคอกน้ำกันครับอ่ะ
15,500ครับ ราคาขาย
ราคาอันนี้ราคาขายหรือราคาต่อรองได้พ่อ
ครับราคาขายต่อได้นิดหน่อย
นิดหน่อยนะพ่อเนาะของซื้อของขายก็เป็นธรรมเนียมครับต่อรองได้ที่นี่ก็ตาม
ครับ
กติกาเนาะพ่อเนาะ100 กิโลถอยไปส่งได้บ่
บ่ครับ
ราคาเนี่ย
ถ้าอยู่ในละแวกที่ซ่าหาโลนี่ไปส่งได้
โอ้เป็นยังครับรถบ่ผ่านจ้ะ
แต่ว่าคันเป็นร้อย ครับบ่ถ้าเป็น100 กิโลนี่ต้องให้ค่ารถต้องเว้าเรื่องค่ารถไปอีก ครับ
ว่าราคาก็เปิดต่ำแล้วเตี่ย
ครับ
อ๋อ อ่ะยังค่อยโทรมาต่อรองเอาเลยครับเด้อถ้าพี่น้องมีรถมาลากมาแจกก็ค่อยมาเอาก็ได้เนาะ
ครับ
ได้ไปเลี้ยงครับ
ถ้าไกลกับบวกค่ารถบ่มีครับรับประกันให้เลยครับบ่มี
ถ้ามีตีโคนได้พ่อแหล่มีบ่ รับประกัน ที่ขอเบอร์พ่อแหล่ก่อนครับมา
ครับ 086
ครับ
247 0525
พ่อแหล่มาจากบ้านข่าวเลยครับเด้อนะครับ
ครับผม
มื้อนี้พ่อแหล่ก็ให้มันหมานนะครับเด้อ
ครับครับ
ลาน้อยเด้อครับเด้อนี่
ถ้าไปเลี้ยงว่าตัวนี้
ครับ
หูดี มี
เล็บก็ดีของเราอยู่แล้วแหละครับในแข้งขา หัวสาวมื้อนี้มีแต่หัวสาวเข้าด้วยนะมื้อนี้พ่อแหล่
แม่น
มีแต่หัวน้อยหัวสาว หัวเลี้ยงเด้อครับมื้อนี้เข้า เดี๋ยวเบิ่งเครื่องจักหน่อยก่อน
ยังดำ
โอ้เครื่องดำยังดีเพิ่นนั่นเนี่ยครับนี่ หางก็ดีด้วยครับ โอ้มื้อนี้มีแต่งัวเลี้ยงเขาเด้อครับตลาดนัดบ้านนาฝายมื้อนะอันนี้ก็งัวเลี้ยงครับนะ ของผู้ใหญ่ออดเราก็มาจากหนองบัวแดง ที่ออกโซน นางนวลบ่ครับเนี่ยเนาะ
นางนวล
นางนวลครับ จากตัวเล่าผู้ใหญ่พาดลูกอ่ะ
หัวลูกแรกครับเนี่ยตาตรง
อ๋อจากเดือนแล้วครับ
อ๋อมันเจรันแล้วมันจักเดือนอะไรเฉยๆที่บ่แปดหัวแล้วหรือ
อ้าว รับประกันได้เท่าไหร่ครับเนี่ย ผมสูง135พอได้อยู่ ผู้ใหญ่ถามเลยใช่
เปิดไว้ 7,500 ครับ
17
ครับ 17,500
มาเอาเบอร์มาครับได้คุยกับพี่น้อง
080 7388020 ครับผม
7เอ้ย080
ครับผม
73
88
88
020
020อ่ะคุยกับเราครับ
ครับ
โบแล้วฉีดยาให้มุดส้นฉีดยาผมรู้แบบยา
เบิ่งเอานะพ่อ
โอ้ยมันนั่นน่ะได้มักได้เลย
เออ
ว่าเสียผมแย่เลยเดี๋ยวผมของ
แล้วเรามักโตงามโตแพงเลยพ่อ เอา
มันเป็นคนเลี้ยงมันยากเนาะ
ดูเบิ้งให้ซื้อดิ
เบิ่งคือ
แต่ว่ากันแม่นบ่ผมเนี่ยมักของถูกเลย
เขามักแค่ไหนก็มักกันเขา
ของงามๆแล้วมันข้างท้องไว้หลายคนเนี่ย
แม่น
จะว่ากี่วันละ
นี่แม่ท้องครับได้แล้ว8 เดือนแล้ว
ได้ 17,500นะแม่
เพิ่นบ่พอหมื่นได้เพิ่นว่า
ได้ 7,500
ตกใจเลยเจ้าของหัว
อันนี้นั่งเฮ็ดจังไดครับเนี่ยเอา
นั่งเบิ่งโทรศัพท์ไหมครับเพราะว่าโทรศัพท์ก็เมียถืบถิ่มครับ
โทรศัพท์เก่าหลา โอ้ซื้อไม้ได้สามารถเท่าไหร่นั่นน่ะอ๋อซื้อไม้ซื้อไม้
ซื้อไม้ครับ
โทรศัพท์เก่าเราไม่ที่หลายๆเลยครับเนี่ย
เมียทุบถิ่มที่แหละครับ
ดึกดื่นเที่ยงคืนก็มีแต่สายโทรเข้าแต่
สายเข้าสายเข้าครับ ที่ว่าก็ไป6 ทุ่มก็ไปที่ครับที่ว่ามันเนี่ย
เนี่ย
ครับก็เลย จนเมียได้ขายว่าทับถิ่มนะครับเบิ่งเอาไว้
เออเอาที่นี่พ่อห้อยขน้องนี่ได้รูปหล่อมาสองหนุ่ม
ครับครับ
เบอร์ตลาดมีสองหนุ่มนี้ด้วยครับ
ครับถือกูมือครับ25,000นะครับคุณเนี่ยถืออะไร
สองตัวนี้25,000
ครับ ครับถืออะไรเนี่ยครับถืออะไร
อ๋อยังต่อได้อีก
พอได้นิดนิดนี่นะครับ
อันนี้หัวเจ้าของบ่ครับเพื่อขายถือแค่
บอกครับว่าซื้อมานะครับเพราะว่าซื้อถือกับขายถือครับ
เออแม่นความร้อยครับซื้อกับขายถือ อันนี้ไปขุนน้อยขน้อง
ครับไปทุนครับเนี่ยเป็น มันท้องแม่มันท้องตัวแล้วครับเพิ่นได้ขายลูกออก
เออเป็นบักหลาทั้งสองด้วยครับ
ครับลางสองครับตะกี้ก็ไม่ได้ราคานี้ดอก
พอฟังของเราอยู่
ครับ
ตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะ
ครับ
ตัวบักใหญ่เลยบักหลาถ้าขน้องที่ขอเบอร์เลยครับมา
0935512631 ครับ
ห้อยขนองนะครับมื้อนี้นั่งรถมากับผู้ใด
มากับเสียมาดครับ
กับพาซิ่งดิมื้อน่ะ
โอ้ยครับทักอะไร
ทรงผมก็ยังไปเลยแถวสนองมื้อน่ะ
ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาก็เลยมาพ่อกันอยู่กลางทางพอดี
โอ้ครับครับเอามันๆเด้อพ่อขน้องเด้อ
ไม่ที่ผมไม่พูดไป24ไป
แค่สร้างมันก็20,000
โอ้
ซื้อเก็บไว้
เจ้านี่กาเนาะจะขายตัวเดียวเพื่อให้3,000ให้ขายตัวนี้ไปใส่กันที่พอดีก็20,000ไปเลย
ตัวนี้มันบ่ฮอดหมื่นเลย
โอ้แม่เจ้าให้ก็มาขายได้10,000เด้อ
หาเงินมาเลย
ให้บอกครับเจ้าไหน
ขับรถเป็นแล้ว
โอ้มื้อนี้มีแต่งัวเลี้ยงเขาเด้อครับตลาดนัดบ้านนาฝายมื้อนะอันนี้ก็งัวเลี้ยงครับนะ ของผู้ใหญ่ออดเราก็มาจากหนองบัวแดง ที่ออกโทน นางนวลบ่ครับเนี่ยเนาะ
นางนวล
นางนวลครับ จากตัวเล่าผู้ใหญ่พาดลูกอ่ะ
หัวลูกแรกครับเนี่ยท้าตรง
อ๋อจากเดือนแล้วครับ
อ๋อมันเกลันแล้วมันจักเดือนอะไรเฉยๆที่บ่แปดหัวแล้วหรือ
อ้าว รับประกันได้เท่าไหร่ครับเนี่ย ผมสูง135พอได้อยู่ ผู้ใหญ่ถามเลยใช่
เปิดไว้7,500ครับ
17
ครับ17,500
มาเอาเบอร์มาครับได้คุยกับพี่น้อง
080 7388020ครับผม
7เอ้ย080
ครับผม
73
88
88
020
020อ่ะคุยกับเราครับ
ครับ
บ่แล้วฉีดยาให้หมดต้นฉีดยาบำรุงกับยา
เบิ่งเอานะพ่อ
โอ้ยมันนั่นน่ะได้มักได้เลย
เออ
ว่าเสียผมแย่เลยเจอผมของ
แล้วเรามักโตงามโตแพงเลยพ่อ เอา
มันเป็นคนเลี้ยงมันยากเนาะ
ดูเบิ้งให้ซื้อดิ
เบิ่งคือ
แต่ว่าคันแม่นพวกผมเนี่ยมักของถูกกันเด้
เขามักแค่ไหนก็มักกันเขา
ของงามๆมันข้างคอกไว้หลายคนเนี่ย
แม่น
จะว่ากี่วันละมันก็
เรียกเขาเดียวไปเลย
นี่แม่ท้องครับไกลแล้ว8 เดือนแล้ว
ได้17,500นะแม่
เพิ่นบ่พอหมื่นได้เพิ่นว่า
ได้7,500
ตกใจเลยเจ้าของหัว
พอดีพาพี่น้องมาเบิ่งงัวเลี้ยงของห้อยจอยเจ้าจากหนองบัวละเว อันนี้เป็นงัวสาวนะครับเนาะ
งัวสาวครับ
มื้อนี้มีได้งัวสาวเขามื้อนะ
งัวสาว
อายุเราเท่าไหร่เนาะเนี่ยห้อยจอย
อายุ2 ปีแล้วแหละมันทับเลยเด้ทับไว้3 เดือนเลยเด้
โอ้โอ้รับประกันแล้วเนาะ
รับประกัน
3 เดือนนะผสมผู้ใดให้เราใบหลอด
ช็อกโกแลตครับ
โอ้เดี๋ยวพอดีเบิ่งเด้อครับเด้อห้อยจอยอยากได้เท่าไหร่ครับ
เอาก็ว่าไว้15,000นึงเด้ล่ะ
15
ครับ
เอาต่อได้แน่บ่ล่ะ
ต่อได้หนัว
โอ้ราคาถือเลยครับ
พร้อม
15เฉพาะค่าผสมนี่ก็หลายบาทของเราแล้ว
ครับ
ครับ สูงก็ร้อยเท่าไหร่ห้อยจอย 35
เอา 130กว่าแล้วครับ เลาะๆพุ่นละ
15 15เท่าไหร่ก็
15ซื้อๆเนี่ยว่าไว้ 15ซื้อๆเนี่ย15,000ซื้อๆเนี่ยครับ
15ซื้อ โอ้มาเอาเบอร์มาสัมมาครับ
065 557 5140ห้อยจ้อยหนองบัวระเวครับ
พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงไปโทรหาห้อยจอยเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดก่อน
ครับ
ให้พี่น้องเบิ่งใบน้ำ
พุ่นดีจูงไปใส่ได้เหมือนลำใส่ได้เหมือนจับไปเอาอยู่ใส่ก็ได้
โอ้มื้อนี้มีแต่งัวหนุ่มงัวสาวเข้าเด้อมื้อนี้ครับตลาดนี่มีแต่งัวเลี้ยงเข้า
แข้งขาดีรับประกันทุกอย่าง
ครับ เนื้อหนังเขาท่าของเรา แล้วส่วนเขาด้วยครับไหนห้อยจอยอ่ะ
ครับ
ส่วนเขาแล้ว
เขาไว้ ต้องออกจน ครับ
ครับ
เป็นลามเป็นเบิด
นิสัยดีวะเตี้ย
พุ่นดีนิสัยดีจับบายใส่ก็ได้
งัวเลี้ยงนะครับมื้อนี้เรานำงัวเลี้ยงเขา
แม่นว่างัวที่แคะที่ให้
งัวเลี้ยง
ครับ
แต่เบิ่งละเบิ่งหน้าอย่างน้อยนะ เพื่อได้ไปอยู่คอกงามๆอ่ะพี่น้องก็โทรหาห้อยจอยตามเบอร์ที่เราให้
ครับ
อันนี้เบอร์อันนี้ใบอัน
อันนี้ใบพ่อทับครับพ่อทับ
พ่อทับของ
ช็อกโกแลต
ห้อยจอยนะครับ เพื่อระบุคลอดประมาณเดือนใดครับ ทับธันวาก็ไล่แบบน้องห้อยจอยเนาะ
วันที่ 6 ธันวาครับทับ
ครับ
ได้แบบ3 เดือนนี่แหละครับ
3 เดือนก็ไล่อีก
3 เดือนเต็ม
ครับยี่ห้อด้วยครับเด้อเราผสมมา ห้อยจอยไข่หมันนะครับเด้อหมดเลยเด้อ
ครับ
ไม่ได้ขายครับผม15เด้อครับ เวลานี้เครื่องดำด้วยครับเนี่ยเครื่องดีอยู่ อันนี้เป็นงัวเลี้ยงบ่ครับห้อย
เป็นงัวเลี้ยงครับเป็นแม่ลูก
แม่ลูกลูกนี่เป็นบักหลาน้อย
เป็นตัวผู้
บักหลาน้อยนี่ได้เท่าไหร่ครับ5-6 เดือน
โอ้อยู่
มันไม่รู้ว่ามัน
7 เดือน
นะ
ได้7 เดือนได้
แม่คือขาวลูกคือแดงมาเจ้แม่นลูกมันบอกท่านเพิ่นถาม
ครับ แมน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 100%ดูดนมอยู่1,000% เลย
เราบอกหยอกกันดอกเด้อครับ
ผมก็เลี้ยงไว้เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
แม่ หนังเขา แม่หนังเขาที่จากโตเนาะพาลูกแล้วนะครับนะ
โรซี่ครับท้อง
ผสมแล้วดีครับ
ไอเขาก็ว่าผสมแล้วล่ะเจ้าของเขาน่ะ
เอาถ้า สังเกตเบิ่งอย่างน้อยถ้าบ่มีอาการติดสัตว์ก็มีโอกาสเนาะ
ครับมันกระทับได้อยู่
แต่ว่าท้องไข่อ่องป่องนั่นแหละครับนะ
จังหวะมันกระทงคือเขาบอก
ครับ135พอได้เยอะดอกครับ เท่าไหร่ครับห้อยเขียนคมแม่ลูกนะ
แม่ลูกคู่นี่ก็บอกไว้ 17,500 ครับก็คุยกันได้
17,500
17,500ลูกประมาณในโตซี่อยู่ขาท้อง
ถ้าไล่ลูกออกก็ที่ประมาณ 3-4 พัน 5,000เนาะแม่ก็หมื่นกว่าบาทแล้วสั้นหน่อย
เท่านั้นแหละ
ฮอดบ่ถึง
หัวมันขาดน้ำเลี้ยงหัวขอน้ำอย่างเดียว
ครับ 17,500ได้ครับเด้อนะ แต่ค่อยต่อเราราคานี้ต่อรองในน้องห้อยเขียนเนาะ
ครับครับ
นี่ได้มาเบิ่งหนังเหลืองอีกตัวนึงครับมาเหลืองๆแดงๆอันนี้หัวสาวบ่ครับเนี่ย
หัวสาวเขาก็ตกน่อง
โอ้ ได้อย่างเดือนแล้วครับ
เอามัน ที่เข้า2 ปีแล้วล่ะมันตรวจนี่ทับแล้ว
เอาเท่าใดถามเลยครับห้อยเขียน
อันนี้ก็ 17,000 เป็นหัวเหลืองครับ
เป็นหัวออกโทนเหลืองๆแดงๆเป็นหัวสาวนะครับ
โบกดี
สูงกว่าอีหล่าเมียเขาวังหันอยู่ 17,500คือกัน ที่คอเบอร์ที่ไหนครับมา
088 ครับ 483 6088
ห้อยเชียนหนองนกเขาด้วยครับเด้อนาฝายชัยภูมิเครื่องพาเนาะอีหลาเนี่ยเนาะ เครื่องพาหน่อยนึง
หัวตัวนี้เก่งเติบอยู่
เนี่ยหนังเขาท่าอยู่
เพราะว่าแม่เขาตัวใหญ่ น้องเขากระตกแล้ว
มีโอกาสที่ได้ติดสัตว์แล้ววะติครับ
ครับมีโอกาสแล้วมันต้องเป็นประจำเดือน ติดปิมันนี่
เนาะ ให้พี่น้องเบิ่งกัน
หูกระทบ
ติดมาหน่อยนึงครับเนาะ ติดหน่อยนึง รับประกันทุกอย่างเนาะเฮียนเนาะ
ครับวัตถุวัตถอนดูคางวัสุด
ถึง2ชุดนะครับรับประกันทุกอย่าง เอาพี่น้องไทยบ้านกำลังปีนเบิ้งอยู่ครับ เรามาต่อกัน ห้อยเชียนกันหมันนะครับเด้อ ขอบคุณได้หลายครับพี่น้องเคยโทรหาเราตามเบอร์ที่เราให้เด้อครับต่อรองเราครับผม
แม่มันอ้วนหมดว่า
บอกว่าไม่ได้แล้วแม่ลูกมันลูก
ลูกโบราณจากแค่ที่
ลูกคุมที่มันตั้มก็
บัดนี้กันนะ จากกันเลย ลูกคิงนี่กันสันดานแม่
อันนี้เป็นงัวเลี้ยงของเสียภาพนะครับ เป็นโคมเนาะแม่ลูกแต่ว่าลูกเลี้ยงหาหมูเข้าไปทางไหนพุ่นนะครับ ทางไหนพุ่นมีงัวอยู่อีกหมูหนึ่งครับนะ ครับ ลูกเขาได้จากเดือนแล้วครับ
ลูกได้10 เดือนนี่แหละครับ
10 เดือนลูกบ้านๆนี่ครับลูกสีใดครับเนี่ยลูก
สีขาวกันครับ
อ๋อลูกขาวคือแม่ผ่านจากตัวแล้วเนี่ยเสียภาพ
ตัวสองขาทองครับมันขึ้นแล้วล่ะรอบนี้จะผมจะมาทับ
อ๋อยังไม่ได้ทับ ถูกยาวคนเนาะ ความสูงกันที่130พอได้เยอะ เปิดเป็นโคมนะครับเนาะ
ครับผมครับ
เท่าไหร่ครับเสียภาพ
ผมจะเอา25,500ครับ
25,500แต่ว่าลูกบ่เห็นเลยครับ พี่น้องค่อยโทรมาหาแล้วเอาให้เราส่งทางไลน์ด้วยครับลูกอ่ะ เพราะว่าลูกก็เล่นหนีเข้าไปหามูนะพุ่นแล้วลูกบ่ได้
งามอยู่ครับ
มาเสียภาพขอเบอร์ใช่ไหมครับ
083 365 4960
เสียสุภาพด้วยครับเด้อเจ้าของตลาดนัดบ้าน เครื่องพานิดนึงนะครับที่หลาน แล้วประกันทุกอย่างนะเสียสุภาพเนาะ
รับประกัน นมดีครับนม
เขาพอดี เขาบี้หน่อยนึงครับอ่ะพี่น้องเคยโทรหาเราแต่ลูกเป็นตัวผู้เด้อครับได้10 เดือนแล้ว แต่ว่าลูกเลี้ยนไปหาหมูอยู่ทางไหนพอครับผม พ่อสมานครับ
ครับครับสวัสดี
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ได้มา4ตัวเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องไทยบ้านมาญาติไปเรา2เลยครับ
แม่นครับยังอยู่สอง
เอาแต่งัวเลี้ยงมาเนาะพ่อเนาะ
แม่นมื้อนี้มีแต่งัวเลี้ยงครับ
งัวเลี้ยงเป็นสาวน้อยเลยอยู่นี่สาวน้อย2ตัวแดงๆ
ประมาณ
เป็นเมาทั้ง2ตัว
แม่นครับเมาทั้งสองตัว
ล้นทั้งสองบ่ครับอีหลานนี่ล้นนะครับนี่
ล้นครับอีตัวแดงเข้มเนี่ย
สีเข้มนี่ล้น อายุได้อยากปีแล้วนะคุณพ่อ
อายุประมาณที่ส้นขวบพอดีแหละครับ
พ่อสมานถามว่าหน้าหนังเข้มเท่าใดว่าไว้
โอ้อันต้นคูเนี่ยผมว่าเดียว28,000ครับ
ถึงคู่28,000ตกสุด114
ครับแม่น
ราคาเปิดองค์กรเนาะ
แม่นครับราคาเปิดครับ
สองตัวนี่14นะครับเนี่ย
สองตัวนะ24,000
คุยกันได้
อยู่หรอกครับถึงพ่อไก่ก็ไปส่งบ้านได้
ครับผม เป็นเมาแล้วอีหลานี่หัวล้นล้นอะไรเนาะล้น
ล้นธรรมชาติแหละครับบ่ได้แต่งบ่ได้เฮ็ด
อีหลานี่เขากำลังโผล่น้อยนึง
พี่หลาเนี่ยเขากำลังโผล่
รับประกันทุกอย่างนะพ่อสมานเนาะ
ครับแม่นแม่น
ที่ขอเบอร์ที่ไหนพ่อมา เพื่อพี่น้องโทรหาครับเพื่อพี่น้องจะได้ไปไว้ในคอกเนาะ
ครับแม่น
สองตัวนี้พี่น้องเอาไปแล้วนะครับมาทายประทัน พี่น้องไทยบ้านบ้านไหนบ่พ่อ
บ้านตาตูนนี่แหละครับ
เอาใกล้ๆเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
เบอร์พ่อสมานตามนี้ได้ครับนะ0972389252 ส่วนเบอร์มีไลน์ก็0967573435
ครับ ครับ
พ่อสมานบ้านนายอินแต่ง ตำบลภูแลนคาบ้านเข้าชัยภูมินะครับ
ครับ
รับประกันทุกอย่างนะพ่อเนาะ
แม่นครับรับประกันทุกอย่าง เยี่ยงดีทุกตัว
ผิวพรรณดีของเราอยู่สีสันดีอยู่
สีสัน
เอาไปเลี้ยงไว้ในคอกแล้วพ่อเนาะมีโอกาสได้กำไรอยู่นี่ก็ได้
กำไร
เป็นสาวน้อย
สาวน้อย
พี่น้องเคยโทรหาพ่อสมานนะครับมาพ่อสมานลาพี่น้องนำกันเลยครับมา
ครับครับ
เอามันหมานเด้อพ่อเด้อ
ครับ
ครับผมค่อยเจอกันไหมนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผม อีหลายนี่เครื่องดำด้วยครับหนังใหญ่นะ
เครื่องดำตัวนี้เครื่องบ่ดำกับ เครื่องดำร้านค้าร้านขายเนี่ย ผมบอกไปเที่ยวเขาจะเข้าได้ละ
พี่น้องค่อยโทรหาพ่อสมานได้ครับ เอ้า
เบิดแล้วเลยเนาะ
รถจะไหนครับว่าเบิดอยู่นี่ครับ
โอ้ยรถ
น้ำมันเบิดเตีย น้ำมันเบิด ระวังตกถนนนะครับ เกียร์ว่างบ่เจ้าปวดเกียร์ว่าง เอาเสียมาเด้าผู้บ่าวแหงก็มัว ขี่รถจะได้จนน้ำมันเบิดเป็นผู้เฒ่า
เอา